สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวแรงอีกหนึ่งรุ่นจาก Audi นะครับนั่นก็คือ Audi e-tron GT นะฮะ Audi e-tron GT รถที่เป็นรูปทรงแบบสปอร์ตคูเป้สี่ประตู ตัวค่อนข้างยาวเลยฮะ หน้าตาเขาสวยมาก แล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นยานยนต์ไฟฟ้าแบบชัดเจน รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บอกว่าแรงมากๆด้วยนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูค่อนข้างที่จะล้ำสมัยนะครับ ตั้งแต่ในช่วงของกระจังหน้าไฟหน้า เส้นสายด้านข้างนะฮะ จะเป็นเส้นตรงๆยาวๆ แล้วตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะแบนราบ แล้วก็ออกแนวยาว เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยให้ความปราดเปรียวมากๆ แต่ที่ไฮไลท์ที่อยากจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของอัตราเร่งของเขา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย สี่จุดหนึ่ง วินาที จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ เขาว่า e-tron GT คันนี้เนี่ย ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาที เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่า ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์เนี่ย พื้นที่โล่งๆแบบนี้ กดคันเร่งตุ้มทีเดียวเลย มันจะทำได้ สี่จุดหนึ่ง วิหรือเปล่านะ ศูนย์ถึงร้อย แล้วก็อันนี้เนี่ย เราจะลองขับจากโหมด Comfort กันก่อนนะครับ อ่ะ พร้อมเตรียมตัวนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ร้อย โอ้โห แล้วเบรกสั้นมาก
สี่จุดหกเก้า
สี่จุดหกเก้า ข้างหลังขานแก้ม ขานคะแนน ซี เอ ส ขานเวลา สี่จุดหกเก้า เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่ง ลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ Comfort เหมือนกัน เดี๋ยวเราวนอีกทีหนึ่ง พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ ศูนย์
สี่จุดเจ็ดแปด
สี่จุดเจ็ดแปด อันนี้ช้าไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าใกล้เคียงอยู่ ยังอยู่ใน สี่ ไม่เกิน ห้า อยู่ เดี๋ยวเราจะใช้โหมด Dynamic เลย อ่า อันนี้เป็นโหมด Dynamic นะครับ เอาละ พร้อมครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย
สี่จุดเจ็ดห้า
สี่จุดเจ็ดห้า เดี๋ยวขออีกสักทีหนึ่ง ขออีกสักทีหนึ่ง พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตัด
สี่จุดห้าสามครับ
สี่จุดห้าสาม นะฮะ โอ้โห <laughs> น่าตื่นเต้นมาก เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยตัวเลขเขา สี่จุดหนึ่ง เนี่ย เอายังไงป้วนเปี้ยน ไม่เกิน ห้า วิแน่นอน อยู่ในหลัก สี่ วิ แล้วก็จุดข้างหลังเนี่ย ความรู้สึกมันบอกไม่ได้หรือว่ามันห่างกันอยู่แค่ไหน แต่เอาง่ายๆว่าเขาเคลมไว้ สี่จุดหนึ่ง วิเนี่ย เราทำกันจริงๆก็ถือว่าใกล้เคียงเลยแหละ เพราะว่าการกด ด้วยมือเนี่ย การจับเวลานี่เป็นการจับคร่าวๆนะฮะ ไม่งั้นต้องมีแบบตัววัดอย่างชัดเจน แต่ยังไงก็ถือว่าในหลายๆรอบที่ลองกันดูนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วย ตัวเลขจะป้วนเปี้ยนอยู่ที่ สี่จุด สี่ถึง สี่จุดเจ็ด ไม่เกินนี้ ซึ่งมันนิดเดียว และที่สำคัญคือว่าในช่วงที่เรา กดคันเร่งเติมไปทันทีเนี่ย มันจะมีเสียงเข้ามา ซึ่งเสียงตัวนี้เขาเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับ ที่ทาง e-tron เนี่ยเขามีการสร้างเสียงสังเคราะห์ตัวนี้เอาไว้ด้วย ซึ่งก็ทำให้แบบการขับขี่เนี่ยมันมี feeling มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการขับทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าเรื่องของเอ่อช่วงล่างเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งอยู่แล้ว แล้วท่านั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งต่ำนะครับ เพดานเนี่ยไม่ได้สูงมาก แต่ว่าด้วยความกว้างของเขาเนี่ยมันทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งมากเลย ช่วงล่างนี่แบบว่า จัดจ้านมาก ช่วงช่วงล่างนี่แบบว่า นิ่งแน่นมากๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยรองรับอัตราเร่งแบบศูนย์ถึงร้อยภายในสี่วิแบบนี้ไม่ทันไม่ได้แน่นอน และที่สำคัญเรื่องของเบรกไว้ใจได้แน่นอน นอกจากล้อใหญ่แล้วเนี่ยคาลิเปอร์เบรกเขาก็ใหญ่ด้วย ซึ่งก็ รองรับกับอัตราเร่งสูงระดับนี้ได้ ถือว่า ศูนย์ถึงร้อยภายในสี่วิเนี่ยทำได้จริงไม่เกินห้าวิแน่นอน นั่งสองคนด้วยนะ มันใช้ได้ครับ
นั่นแหละฮะ เป็นยังไงบ้างครับ อัตราเร่งแบบจัดจ้านในยุคของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ มันจะมีความแตกต่างกับรถที่เป็น ไอ ซี อี อยู่พอสมควร แต่การมีอัตราเร่งแบบจัดจ้านในสไตล์ของรถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างมาไว อย่างคันนี้เนี่ยศูนย์ถึงร้อยภายใน สี่จุดหนึ่ง วินาทีตามสเปคของเขา แต่ว่าเราทำอยู่ในช่วงประมาณสัก สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด ไม่เกินนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร เพราะว่ายานยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่า สิบ อยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะครับ ซึ่งสำหรับคันนี้เองนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของสเปคของเขาเนี่ยเขาจะมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตำแหน่งนะฮะกำลังสูงสุดของเขา ห้าร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดของเขาสูงสุดก็คือ หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอัตราเร่งที่จัดจ้านนะฮะ แรงม้าแรงบิดค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือความจัดจ้านของ Audi e-tron นะครับที่เรามาลองกันในครั้งนี้กับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Auto Update by Grand Prix Online กันด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ